ก็บริจาค
ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆแนวหน้านะครับ
อะฮะ ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเลยครับ ติดตามข่าวแล้วก็ส่งกำลังใจในทุกๆวันทุกเวลาครับ เพราะว่าเราอยากให้ อ่า ไม่ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ อยากให้แบบ เฮ้ย มันจบแล้วก็มันผ่านไปได้ด้วยดี โดยที่แบบไม่ต้องมีการสูญเสียอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ารู้ว่าพี่ๆทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ คือถ้าไม่มีพี่ๆแนวหน้าทุกคนเนี่ย พวกเราน่าจะลำบากกัน
อืม
ใช่ครับ งั้นก็เลยทำได้แบบส่งกำลังใจไปให้ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็เลยส่งเป็นกำลังใจ
อืม พอติดตามข่าว พอมันมีการสูญเสีย เราในฐานะที่แบบเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง หดหู่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับพี่แบงค์
แปลว่าก็น่าจะเหมือนกับทุกๆคนนะครับนะที่
อืม
ได้ดูข่าวแล้วเราก็พอมีการสูญเสียแล้วเราก็รู้สึกเสียใจไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ
อืม
คือพี่ๆทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
นะครับในหน้าที่เราก็แบบโอ้สดุดีในความกล้าหาญ
แบงค์มองกลาง
นะครับของพี่เขาอะไรเงี้ยครับ ก็ก็เสียใจนะครับ แต่ทุกคนก็คือฮีโร่ของคนไทยทั้งประเทศครับ
อืม อย่างเห็นว่างานของพี่แบงค์ก็ถูกยกเลิกทางแบบภาคอีสานใต้
ครับ
มาด้วยเหมือนกัน
ก็มีมีแค่งานมีงานเดียวครับ ด้วยด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นมากๆ ค่อนข้างที่จะรุนแรงเงี้ยครับอ่าบางสถานที่ก็ยังไม่กล้าที่จะจัดงานแบบไม่ไม่สะดวกที่จะจัดงาน
อืม
แต่ว่าเราก็เข้าใจเข้าใจในเหตุการณ์ตรงนี้เข้าใจในเหตุและผลครับ
อืม
ก็เลย
เออ
อ่าไม่เป็นไรครับ
อืม ตัวพี่แบงค์เองก็เป็นกระบอกเสียงในการแชร์ข้อมูลข่าวสารด้วย เพราะตอนนี้มันมีข่าวสารแบบข้อมูลเท็จต่าง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่แล้วครับ มีข้อมูลอ่าภาพวิดีโอที่สร้างจาก เอ ไอ
เออ
อันเนี้ยก็น่ากลัวมาก เพราะว่าหลายๆคนก็แบบเอ่อเข้าใจอะไรผิดๆ เชื่ออะไรผิดๆจาก เอ ไอ ที่แบบสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
เออ
ช่วยกันแชร์ช่วยกันต่างๆ แล้วก็อ่ารวมถึงมิจฉาชีพที่มีการเปิดบริจาคทั้งๆที่เอ่อเขาไม่ได้เปิดบริจาคจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเป็นแบบว่ามาฉวยโอกาสตรงนี้ในในสถานการณ์ที่ทุกๆคนจะต้องแบบช่วยกันส่งกำลังใจให้กันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องคัดกรองข่าวให้ดีอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนเสพข่าวจากพี่ๆสื่อสำนักข่าวที่ที่เราฟังกันอยู่ทุกวันติดตามกันอยู่ทุกวันที่น่าเชื่อถือครับ
เชื่อถือ
ส่วนตัวแบงค์เองเป็นยังไงบ้างครับคือแบบว่าพอได้แชร์ข่าวออกไปอะไรอย่างเงี้ยทางฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยมี feedback โจมตีเรากลับมายังไงบ้าง
ในโชว์อะไรอย่างนี้โดนไหม
ส่วนตัวแบงค์เองมันยังไม่โดนครับ
ครับ
แล้วก็แบงค์ก็ไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้ว่าเฮ้ยเราแชร์ไปแล้วเราจะโดนใครแบบ feedback มันหรือเปล่า เพราะว่าแบงค์ก็ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งครับ เราก็ อ่ารักในประเทศของเราและเราก็เป็นห่วงทุกๆชีวิตของพี่ๆแนวหน้าทุกๆคนนะครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของแบงค์และ
จริงๆแบงค์ได้เช็คโซเชียลของตัวเองบ้างไหมคะว่ายอด follow ลดต่างๆอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าบางคน
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เช็คเลยครับเพราะว่าแบงค์รู้สึกอะไรแล้วเราเราอยากจะแชร์เราก็แชร์เลยเพื่อแบบว่าเออบอกข้อมูลเผื่อหลายๆคนที่แบบติดตามแบงค์แล้วแบบว่าไม่ได้รู้ข่าวก็จะได้อัปเดตไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ห่วงว่าเฮ้ยงานเราจะลดไหมอะไรไหม
อืม อืม อืม
ไม่ครับเพราะว่าแบงค์ก็ทำงานอยู่ในประเทศเป็นหลักอยู่แล้ว
แล้วฐานแฟนคลับล่ะครับเรากังวลไหมครับว่ามันจะน้อยลงเพราะว่ามันมีหลากหลายของเราก็มีฐานแฟนคลับที่เป็นแบบอินเตอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับแบงค์ไม่ไม่ได้ห่วงตรงนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
ทุกคนนะครับเนาะเราก็รักประเทศของเราเราก็เกิดที่นี่อย่างเงี้ยครับเรามีความภาคภูมิใจในที่เราเกิดมาอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรถูกก็ว่าไปตามถูก
กับเรื่องงานล่ะครับมันส่งผลกระทบอะไรกับเราด้วยไหม
ไม่กระทบครับไม่กระทบอาจจะมีแค่งานด้วยความแบบเหตุการณ์เนาะสถานการณ์มันรุนแรงเงี้ยครับบางบางสถานที่ที่แบบเป็นวัดหลวงเขาก็อาจจะมองดูแล้วก็ลองคิดดูแล้วไตร่ตรองดูแล้วว่าเฮ้ยมันยังไม่เหมาะกับการจัดงานแ
อือฮึ
อย่างแถบอีสานอืมอย่างแถบอีสานใต้พี่แบงค์ไปกับทางวงไปเล่นงานบ่อยไหมคะแถบอีสานใต้
ล้วก็มีการเลื่อนไปอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยบ่อยครับไม่ค่อยบ่อยก็มีไปแสดงบ้างครับ
อ๋อ
ครับ
แต่โดยส่วนมากแบงค์จะอยู่แถบภาคกลางอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้มี plan ที่จะไปแถวๆนั้นบ้างเปล่าครับตอนนี้งาน
ไม่มีไม่มีครับ
อ๋อถือว่าโชคดีไปใช่ไหม
ใช่โชคดี
แต่เห็นบอกว่าที่งานที่มันเลื่อนเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ยกเลิกกะทันหันใช่ไหมแบงค์
ก็กะทันหันนะครับ
อ๋อ
ใช่อย่างงานวันนี้ครับวันที่หนึ่งก็เหมือนเพิ่งจะ ยกเลิกไปเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ครับแต่ว่าก็เป็นการเลื่อนเป็นเคสแบบเลื่อนเลื่อนการจัดงานไป
ไม่ได้ cancel ให้เลื่อนการแสดงออกไป
แค่เลื่อน ครับ
อ๋อ
เห็นว่าแบงค์มี plan จะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยมันจะได้รับผลกระทบอะไรไหมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือแอบกังวลอะไรไหม
ไม่กังวลครับเพราะว่าเดี๋ยวแบงค์ไปยุโรปครับไปยุโรปก็ทางนั้นก็ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรก็ วันนี้ก็เพิ่งไปเดินเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าอะไรอย่างงี้มา
ผ่านยังครับ
เพิ่งไปยื่นวันนี้นะครับ
อ๋อ
<laughs> แต่จะไปเดือนแบบว่าเดือนกันยานี้แล้ว
ไปเดือนกันยาใช่ไหมไปไปทำอะไรยังไงครับ
ไปร้องเพลงครับไปทำงานแบบแค่งานเดียวแล้วก็ได้พักผ่อนนิดๆหน่อยๆครับ
อันนี้ไปคนเดียวหรือไปทั้งวงครับ
มีแบงค์มีพี่น้ำเพชรครับพี่บิ๊กแล้วก็พี่เต๋า
อ๋อ
ไปกันสี่คนครับ
เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะลิเกสู่โกอินเตอร์ถูกไหมครับ
ก็ประมาณนึงครับแต่ว่าแบงค์ไปร้องเพลงเราไม่ได้แบบว่าไปแสดงลิเกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไปก็อยากให้ไปทั้งคณะเลยครับไปโชว์
อ๋อ ก็ ก็ถือว่าสิ้น
จัดเต็ม